บรรยากาศนครพนมเช้านี้ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ นี่ไงอันนี้อันเนี้ย อยากกินอันนี้ นมเปรี้ยว
ของลาดไปใส่หมดแล้ว
อุ๊ย ฮอร์โมน
จักบ่อยู่มาบุกหมดแล้ว
นี่น้ำแดง
นี่ไง
ขายทุกอย่างนะจ๊ะ นี่จ้ะ เสื้อผ้าก็มี จักรยานก็มี น้ำแข็งก็มี เติมเงินก็มี จ่ายค่าไฟก็ได้
เออ
อะไร อะไร
กลับบ้านแล้ว กลับบ้าน
ไปเลย
วันที่สองที่จังหวัดนครพนมค่ะ แอนมานอนที่บ้านยาย เป็นบ้านเกิดของแม่แอนด้วยนะคะ คนที่นี่เนี่ยเขาจะนับถือผีบรรพบุรุษ ไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายาย ตาทวด ยายทวดนะคะ เราก็จะมีการไหว้บรรพบุรุษกันด้วย ส่วนศาลนี้ค่ะจะเป็นศาลของรักษาเป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ที่บ้านเนี่ยก็นับถือกันมาหลายชั่วอายุคนค่ะ
หมอลือยายอัวเกี่ยมยายดำยายเจ๋อันนี้ลูกหลานเขามาแต่เมืองบางกอกเด้อมาไหวสาบ่ได้ปะหิดให้หมองไว้ปะคองให้เสาแต้มตามลายไม้ตามเงื่อน ของกินกับแม่นปากของผักกับแม่นใจ ให้เขาโซกเขาหมานให้เขาร่ำเขารวยได้ เงินบ่มีก็เอาเงินมาแถมทองบ่มีก็ให้เอาทองมาตื้มให้เขาหั่งเขามีอยู่ดีมีแฮงมีความสุขความเจริญความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีได้บัดนี้ให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง หาเงินหาทองก็ให้โชคให้หมาน
เขาจะได้มาหาดุดุ
ให้ร่ำให้รวย ให้ถือเลขถือเบอร์เด้อเอาสูบยา อ่ากินเหล้า
การเดินทางมาจังหวัดนครพนมครั้งนี้นะคะ ก็อยากจะมีส่วนร่วมในวัฒนธรรมหลายๆอย่างที่เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่น เพราะเวลาที่เราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราก็คงจะไม่ได้เห็นพิธีกรรมแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแอนก็เลยอยากจะเรียนรู้ให้มากที่สุดค่ะ ส่วนหินที่อยู่ในมือคุณแม่แอนนะคะ เขาเรียกกันว่าหินปัทวีธาตุค่ะ เป็นหินที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นหินศักดิ์สิทธิ์นะคะ แต่ถ้าหากว่าเรามองในแง่ของธรรมชาติก็ถือว่าอัศจรรย์มากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวหินเนี่ยจะมีความเย็นเลยนะคะ ด้านนอกเราจะเห็นเป็นสีขาวรูปเหมือนไข่ไก่ แต่ถ้าหากว่าเราลองดูดีๆค่ะ เราจะเห็นว่าเหมือนมีแสงไฟอยู่ข้างในหินนี้ อัศจรรย์มากๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เมื่อมาจังหวัดนครพนมนะคะ ก็คือมาทานอาหารเวียดนาม ซึ่งถือว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดเลยนะคะ อาหารเวียดนามของที่ร้านดาวทองนี้แอนขอบอกเลยนะคะว่าอร่อยติดใจมากๆ และราคาไม่แพงเลยค่ะ ดูตัวแป้งสิคะ แป้งของแหนมเนืองเนี่ยไม่เหมือนที่ไหนเลยนะคะ ไม่ต้องแช่น้ำ เข้าไปในปากก็ละลายเลย ส่วนก๋วยจั๊บยวนที่นี่เส้นใหญ่หนุบหนับนะคะ ขนมเบื้องยวนก็อร่อย บอกได้เลยค่ะว่าอร่อยทุกอย่างและราคาไม่แพงเลยค่ะ
ทางวัดพระธาตุพนม เรียนเชิญครับ
เดินทางจากร้านดาวทองอาหารเวียดนามมาเพียงไม่ถึงห้านาทีนะคะ
ทำบุญซื้อที่ดินสี่ไร่
ก็มาถึงที่นี่แล้วล่ะค่ะ วัดพระธาตุพนม
จะได้มีที่อยู่ที่กินจะได้มีที่ดินที่อาศัย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวนครพนมค่ะ ถ้าหากว่าไม่ได้มาที่นี่ ก็เหมือนว่ามาไม่ถึงจังหวัดนครพนมนะคะ และนอกจากเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดนครพนมแล้วนะคะ ก็ยังเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดวันอาทิตย์ด้วยค่ะ อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองชาวนครพนมนะคะ ก็คือพระธาตุเรนูที่วัดพระธาตุเรนูนครค่ะ เป็นองค์พระธาตุจำลองมาจากพระธาตุพนมองค์เต็มนะคะ แล้วก็ไม่ไกลกันมากเลยละค่ะ ขับรถมาเพียงแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ และพระธาตุเรนูเนี้ยค่ะ เป็นองค์พระธาตุประจำคนเกิดวันจันทร์ค่ะ และที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็คือได้มาสักการะองค์พญาศรีสัตนคราชค่ะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวนครพนมนะคะ แล้วก็คนไทยที่นับถือศรัทธาในพญานาคก็จะมากราบสักการะที่นี่ค่ะ ริมแม่น้ำโขงแบบนี้เราจะเห็นองค์พญาศรีสัตนคราชองค์ยิ่งใหญ่ตระหง่านอยู่ที่บริเวณนี้สวยงามเลยค่ะ และที่นี่นะคะเปิดให้สักการะตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ไม่มีปิดนะคะ แต่ถ้าหากว่าต้องการธูปดอกไม้ที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ ก็จะปิดให้บริการตอนสามทุ่มค่ะ สักการะพญาศรีสัตนคราชกันแล้วนะคะ ก็แวะมาคาเฟ่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามค่ะ ร้านนี้ก็น่ารักเลยนะคะ มีเครื่องดื่มมากมายหลายอย่างเลยค่ะ และถ้าหากว่าขึ้นมาชั้นสองของร้านนะคะ ก็จะได้ชมวิวแบบที่เห็นแบบนี้แหละค่ะ พักดื่มน้ำเย็นๆกันไปแล้วนะคะ ก็ได้เวลาเดินกันต่อค่ะ มากันที่ริมโขงยามค่ำคืน มีจุดให้ถ่ายภาพหลายจุดเลยล่ะค่ะ มีทั้งไก่ มีทั้งหมา มีทั้งเสือ ให้เด็กๆได้สนุกนะคะ แล้วก็ยังมีร้านค้า เด็กๆก็ซื้อของเล่นกันไปคนละชิ้นเลยล่ะค่ะ และอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดนครพนมนะคะ เป็นทางเดินยาวเลยล่ะค่ะ ตอนค่ำคืนแบบนี้ก็จะเปิดไฟสวยงามเหมือนเรากำลังเดินอยู่ในหมู่ดาวเลยนะคะ ส่วนริมทางก็จะเป็นแม่น้ำโขง แม้ว่าตอนกลางคืนอาจจะไม่ได้เห็นวิวฝั่งพี่น้องสปป.ลาวมากนัก แต่ว่าบรรยากาศดีลมโชยมาตลอดทางเลยล่ะค่ะ และนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสมาจังหวัดนครพนมนะคะ ก็อยากจะให้มานั่งรถสกายแล็บค่ะ สามล้อเครื่องแบบนี้เราจะเห็นได้ไม่มากนัก ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในจังหวัดภาคอีสานนะคะ แล้วอันนี้แหละค่ะ แอนก็นั่งมาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะค่ะ ถือว่าเป็นรถชมวิวที่ทำให้เราได้บรรยากาศของจังหวัดนครพนมสนุกยิ่งขึ้นค่ะ การใช้ชีวิตของแอนในจังหวัดนครพนมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ติดตามได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ